สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราทำงานช่วยกันค่ะ วันนี้ตื่นเช้ามาแม่ย่าบอกว่า pokki ตรงฝั่งนู้นนะมุมนู้นเธอสามารถทำความสะอาดทำที่นั่งเล่นกับลูกๆได้เลยนะไอเราก็โอ้โหดีใจค่ะชอบมุมนี้สุดๆ
นี้ต้นไม้เยอะนะคะ แล้วก็เป็นโซนหน้าบ้านด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือมีผลไม้อยู่ตรงนี้อยู่2ต้นค่ะทุกคน
เหมือนเดิมค่ะพี่กันก็ลงมาช่วยเหมือนเดิมพี่โชนก็เช่นกัน เห็นแม่ทำงานแล้วก็คืออดจะช่วยไม่ได้ไงไม่รู้ว่าขยันหรืออยากลองเครื่องมือใหม่ๆอุปกรณ์เครื่องมือก็คือน่าตื่นเต้นทุกอย่างสงสัยจะเป็นอันสุดที่สองอะตื่นเต้นกับเครื่องมือแต่เราก็คือดีใจนะคะลูกๆลงมาช่วยแบบนี้ก็คือชื่นใจไปเลยค่ะได้แต่บอกลูกว่าอดทนเอานะลูกช่วงนี้ช่วงเรียนภาษาอดทนเอาไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดแม่เหมือนกันตอนมาอยู่ใหม่ๆไม่ได้ภาษาเลยภาษามืออย่างเดียวเลยค่ะต้องเข้าใจว่าภาษาเยอรมันนี่ก็คือ
แต่ เรา ไม่
ยากคือกันเด้อจ้าส่วนตัวอีแม่เองก็คือภาษาอังกฤษติดลบแล้วมาเจอภาษาเยอรมันโอ้โหสนุกช่วงนี้เด็กๆเรียนภาษาเราก็ได้เป็นกำลังใจให้แล้วก็เรียนไปพร้อมๆกับลูกนะคะแม่ย่าแกเป็นครูสอนเด็กเล็กนะคะแกก็เลยรู้ว่าแนวทางการสอนภาษาเด็กๆเป็นยังไงช่วงนี้เด็กๆก็เรียนกับย่าของเขาค่ะเพราะว่าช่วงนี้ที่เยอรมันเป็นช่วงปิดเทอมนะคะเด็กๆก็จะมีเวลาอยู่บ้านเพื่อเตรียมตัวก่อนไปโรงเรียนจ้าเราเลือกที่จะพาลูกๆมาช่วงนี้เพราะว่าเขาได้มีเวลาเรียนรู้อาหารการกินและภาษาค่ะและอีกอย่างอื่นการใช้ชีวิตที่นี่ต้องเดินทางยังไงอะไรยังไงเราเลือกที่จะพาลูกขึ้นมาช่วงนี้ค่ะส่วนเอกสารการจัดการโรงเรียนหรือว่าอะไรก็ช่างคุณป้าป๊าจัดการให้หมดเรียบร้อยแล้วก็เรามันไม่รู้ภาษาแต่เขาบอกว่าเธอช่วยแนะนำลูกๆและบอกลูกๆว่าต้องทำอย่างไรก็แค่นี้เองค่ะเราสองคนก็คือช่วยกันสุดๆที่นี่จะมัวมาอ้างงานผู้ชายงานผู้หญิงบ่ได้เด้ออะไรช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันค่ะ
แม่ ค่ะ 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 หยุด
ปักสองตัวแสบนี่ก็อยู่กันแบบง่ายๆกินง่ายๆพอดีว่ากินอะไรก็ได้ที่เป็นอาหารไทยแม่ก็ชอบด้วยไงทุกๆ1สัปดาห์เราจะเข้าร้านเอเชียกัน1ครั้งนะคะเพื่อซื้อเครื่องปรุงไทยแล้วก็อาหารไทยมาทำกินกันจ้าเอาจริงๆอยู่เยอรมันไม่ต้องกลัวอดเลยอาหารเอเชียมีเยอะและอีกอย่างหนึ่งคนเอเชียมาอยู่ที่นี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะทุกที่ก็จะมีร้านเอเชียเด้อกำลังมองหาหนุ่มเยอรมันอยู่ไม่ต้องกลัวอดอาหารไทยแน่นอนค่ะ
คะ ค่ะ กำ
confirm อาหารเยอะแน่นอนยกเว้นทำกินเองขยันทำกินเองยังไงก็ไม่อดค่ะอะไรที่ไม่เคยทำก็ต้องทำเมื่อมาอยู่เยอรมันเนี่ยแหละค่ะทุกคนบางคนถามว่าคุณ
ยก แต่
pokki ลำบากเหมือนตอนอยู่ไทยไหมโอ้โหถ้าลำบากเหมือนตอนอยู่ไทยไม่เอาค่ะผัวฝรั่งสบายกว่าแน่นอนค่ะแต่ว่าลำบากตรงที่มันอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเราแล้วก็อดคิดถึงคนที่บ้านไม่ได้นี่แหละจ้าสองคนนี้ก็เจียวจ้าวไม่หยุดนะคะตื่นเต้นกับทุกอย่างยังไม่หายตื่นเต้นแต่
มันสบาย ลำ เด็ก
2-3 วันนี้ทุกอย่างเริ่มเข้าที่คุณแม่เริ่มหายเหนื่อยขึ้นมาหน่อยนึงแล้วจ้าที่น้องๆสองคนกินง่ายทำอะไรก็กินได้นะคะ
โชคดี
อีกคนนึงก็กินเผ็ด อีกคนนึงก็กินเผ็ดได้คือกันเด้อขยะพวกนี้ใส่ถุงแบบนี้นะคะ
ต้องแยก
เดี๋ยวจะมีรถบริษัทมารับไปทิ้งนะคะ พวกเป็นกิ่งไม้พวกนี้เผาทิ้งแบบบ้านเราบ่ได้เด้อค่ะเลี้ยงลูกที่เยอรมันนี่ก็ค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาหน่อยนึงเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่พวกเขาอยู่บ้านทั้งวันก็ไม่ได้ต้องพาไปทำกิจกรรมนอกบ้านด้วยค่ะ
ว่า
เดินเล่นอะไรอย่างนี้
แต่นี้
วันไหนฝนตกก็ไม่ได้พาไปก็พากันเล่นเกมอยู่บ้านนี่แหละค่ะ วันไหนอากาศดีก็พาไปปั่นจักรยานเล่นข้างนอก ทุกครั้งที่ป๊อกถ่ายคลิปนะคะ แล้วเห็นปู่กับย่านะคะ พวกแกก็ชอบเดินมาดูเด็กๆแบบนี้อยู่เรื่อยๆ อยากทำกิจกรรมร่วมอะไรแบบปู่กับย่าอายุมากแล้วนะคะ
นี้
แต่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาก พวกแกดูแลสุขภาพตัวเองกันสุดๆเป็นไงคะ
นี้
เสร็จแล้วเกลี้ยงเอี่ยมอ่องเลยสีมือสาวไทยและเด็กฉันมันเลือดนักสู้หลานยะโมอยู่แล้วจ้า
เด็ก